พระอุปคุตมหาเถระผู้มีฤทธิ์มาก ตำนานพระอุปคุตชนะมาร เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เชิญรับชมได้เลยค่ะ พระเถระอุปคุตท่านเกิดหลังพระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานแล้วประมาณ 218 ปี ท่านสำเร็จเป็นพระอรหันต์ขีณาสพ สำเร็จอภิญญาต่างๆ จนสามารถแสดงอภินิหารได้มากมาย ท่านจะเข้าฌานสมาบัติ เสวยวิมุตติสุขอยู่ที่สะดือทะเล ในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ ภายในปราสาทแก้วที่เนรมิตขึ้น เหนือรัตนบัลลังก์ และจะออกจากสมาบัติเหาะขึ้นมาบิณฑบาตในโลกมนุษย์ ในวันพุธเพ็ญกลางเดือนเท่านั้น และหากมีพิธีกรรมใหญ่ๆ หรือมีผู้นิมนต์ท่านจึงจะขึ้นมาช่วยเหลือ พระเจ้าอโศกมหาราชทรงสร้างพระวิหารและสถูปมากมายทั่วทั้งชมพูทวีป และเมื่อการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุเสร็จสิ้น พระองค์ก็จะทรงฉลองสมโภชตลอด 7 ปี 7 เดือน 7 วัน พระอุปคุตเถระถูกนิมนต์จากพระผู้มีอภิญญาไปนิมนต์ถึงสะดือทะเล ให้ท่านขึ้นมาป้องกันพญามาร อย่าให้รบกวนงานสมโภชของพระเจ้าอโศกมหาราชได้ งานฉลองจัดอย่างยิ่งใหญ่ ประดับธงทิวและประทีปโคมไฟ ตลอดระยะทางกึ่งโยชน์ ทำให้ตามแนวฝั่งแม่น้ำคงคาสว่างไสวไปทั่วทั้งอาณาบริเวณ บรรดาพระภิกษุสงฆ์และผู้คนตลอดแดนจากจตุรทิศก็หลั่งไหลเข้าสู่บริเวณงาน พร้อมเครื่องสักการะบูชาสถูปเจดีย์ทั้ง 84,000 องค์ ขณะนั้นพญาวัสวตีเทพบุตรมารก็มุ่งหน้าเข้ามาในงานเพื่อที่จะก่อความวุ่นวายต่างๆนานา แต่ทุกครั้งก็จะโดนพระอุปคุตเถระกำราบได้หมด และสุดท้ายพระอุปคุตเถระจึงเนรมิตร่างหมาเน่าขึ้นมาตัวหนึ่ง ใช้ประคตคล้องคอพญามารไว้ นอกจากท่านแล้วจะไม่มีใครเอาหมาเน่านี้ออกได้ แล้วก็ขับพญามารออกไปจากงานทันที ด้วยความอับอาย พญามารก็พยายามแก้ร่างสุนัขเน่าออกด้วยฤทธานุภาพ แต่ทำอย่างไรก็ไม่สามารถแก้ได้ แม้จะไปหาท้าวมหาราชทั้งสี่ พระอินทร์ ท้าวยามา ท้าวสันดุสิต ท้าวนิมิตเทวราช ตลอดจนท้าวสหัสบดีพรหมก็ไม่มีใครสามารถช่วยได้ ต่างได้แต่แนะนำว่าให้พญามารนั้นไปขอขมา และขอความเมตตาจากพระเถระผู้นั้น พญามารจึงจำใจต้องกลับไปหาพระเถระ อ้อนวอนขอให้เอาซากหมาเน่าออกจากคอให้ และจะไม่มารบกวนการจัดงานอีก พระอุปคุตเถระไม่เชื่อคำพูดของมาร จึงนำพญามารไปยังเขาใหญ่ลูกหนึ่ง แล้วเอาร่างหมาเน่าทิ้งลงเหว เนรมิตให้สายประคตยาวขึ้น แล้วพันคอพญามารไว้กับเขาลูกนั้น พร้อมทั้งแจ้งว่าเมื่อเสร็จพิธีฉลองสมโภชแล้วจึงจะแก้โซ่ออกให้ พญามารถูกพัฒนาการอยู่ 7 ปี 7 เดือน 7 วัน พญามารเองเมื่อได้รับทุกขเวทนาเช่นนี้ ก็ละพยศในสันดาน หวนนึกถึงพระพุทธโคดม จึงกล่าวสดุดีพระพุทธเจ้าว่า พระองค์นั้นเป็นผู้ประเสริฐหาผู้เสมอเหมือนมิได้ ในกาลก่อนข้าพเจ้าได้ทำร้ายพระองค์โดยประการต่างๆ แต่พระองค์ก็ยังทรงมหากรุณาธิคุณ มิได้กระทำการโต้ตอบแก่ข้าพเจ้าเลย มาบัดนี้สาวกของพระองค์นามว่าอุปคุตไม่มีเมตตาแก่ข้าพเจ้าเลย กระทำกับข้าพเจ้าให้ได้รับความทุกข์ทรมาน แสนสาหัส และได้รับความอับอายเป็นอย่างยิ่ง ถ้าหากว่าข้ายังมีบุญกุศลที่ได้สะสมไว้แต่กาลก่อน ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน ปรารถนาเป็นพระสัพพัญญูในอนาคต ดังเช่นกับพระองค์ต่อไป ทั้งนี้พญามารในอดีตชาติ ในยุคของพระกัสสปพุทธเจ้า เคยมีจิตตั้งมั่นที่จะบำเพ็ญเพียรให้ได้เป็นพระพุทธเจ้าเช่นกัน แต่เพราะความริษยาพระพุทธโคดม เนื่องด้วยพระองค์ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าก่อนตน แต่การกระทำในแต่ละครั้งก็มิได้ล่วงเกินทำบาปหนักแต่ประการใด เมื่อพระอุปคุตเถระได้ยินคำปรารภดังนั้น ก็เห็นว่าพญามารสิ้นพยศแล้ว จึงแก้โซ่ออก ปล่อยให้พญามารเป็นอิสระ พร้อมทั้งขอขมา และบอกว่าการกระทำครั้งนี้ก็เพื่อให้พญามารระลึกได้ถึงพุทธภูมิที่ท่านเคยปรารถนาไว้เท่านั้นเอง มิได้มีเจตนาที่จะล่วงเกินแต่ประการใด ต่อจากนั้นพระเถระก็ได้ขอให้พญามารเนรมิตกายเป็นพระพุทธองค์ เพื่อจะได้เห็นเป็นพุทธานุสติบ้าง ซึ่งพญามารก็รับคำ แต่ขอร้องว่า เมื่อเห็นร่างนิมิตแล้ว อย่าหลงกราบไหว้เป็นอันขาด เพราะจะทำให้เขาบาปหนัก ครั้งเมื่อพญามารเนรมิตกายเป็นพระพุทธเจ้า ประกอบด้วยมหาปุริลักษณะ และฉัพพรรณรังสีอันวิจิตร มีพระอัครสาวกเบื้องซ้าย เบื้องขวา แวดล้อมด้วยมหาสาวกทั้งหลายเป็นบริวาร เสด็จเยื้องย่างด้วยพุทธลีลาอันงดงามยิ่ง พระเถระและบรรดาพุทธบริษัททั้งหลาย เห็นเช่นนั้นก็ลืมตัว พากันถวายนมัสการ ทำเอาพญามารตกใจรีบคืนร่างเดิม แล้วท้วงติงว่าทำให้ตนนั้นมีบาปหนัก แต่พระเถระก็กล่าวว่าทุกคนกราบไหว้พระพุทธเจ้า และพญามารก็ไม่บาปหรอก จะได้กุศลเสียมากกว่า จากนั้นพญามารก็กลับคืนสู่สวรรค์ชั้นที่ 6 วิมานของตน และนับแต่นั้นมาพญามารได้มีจิตอ่อนน้อมเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา หมดสิ้นในใจริษยาและบำเพ็ญบารมีเพื่อพุทธภูมิต่อไป และนี่คือภาพวาดของพระอุปคุตเถระนะคะ สำหรับคนที่ให้อาจารย์วาด อาจารย์จะดูสายพยานดั้งเดิมให้ฟรี เทพคุ้มครอง และจะขอพรกับเทพองค์ไหนที่จะเกื้อหนุนเรา รวมถึงอดีตชาติในภพภูมิที่ใกล้ชิดกับเรา สามารถเชื่อมบารมีเราได้ ทั้งหมดนี้อาจารย์ดูให้ฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่าย และหากใครต้องการเรื่องราวอย่างละเอียด สามารถสอบถามราคาค่าครูเพิ่มเติมได้ค่ะ อาจารย์กบนักวาดองค์เปิดสายพยานยินดีที่ได้ทำหน้าที่ให้แก่ลูกค้าทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ